เส้นกากบาทเป็นเส้นห้ามหยุดรถ เส้นเหลืองทึบห้ามแซง ป้ายบังคับห้ามจอดตลอดเวลา ให้ตรงไปเท่านั้น เส้นขาวทึบห้ามเปลี่ยนช่องจราจร ห้ามจอดรถทับหลังมาลาย ให้เลี้ยวขวาเท่านั้น ให้เลือกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แถบขาวแดงห้ามหยุดและห้ามจอดรถ ขอบคุณที่กดติดตามชมครับ